สวัสดีครับผมบอยครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์ Ford นะครับอยู่ที่ Ford สาขาพระประแดงนะครับวันนี้นะครับบอยนำรถยนต์ Next-Gen Ranger รุ่น XLT นะครับเกียร์ออโต้นะครับมารีวิวลูกค้าได้ชมกันนะครับคันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็ราคาขายอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับเป็นสีขาวเดี๋ยวบอยพาชมนะครับว่าคันนี้นะครับมีการตกแต่งอุปกรณ์เพิ่มเติมอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวบอยพารับชมครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับตัวนี้นะครับบอยติดตั้งในส่วนของครอบไฟหน้าให้นะครับครอบไฟหน้าเนี่ยจะเป็นสี ดำด้านนะครับแบบนี้เลยนะครับไฟหน้า XLT เนี่ยจะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Reflector นะครับผมแล้วก็ตัวของกระจังหน้านะครับมาทำการเปลี่ยนใหม่นะครับกระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าทรงเดียว Raptor นะอันนี้จะมีอักษรคำว่า Ford นะครับแล้วก็จะมีไฟ แอล อี ดี สามจุดนะครับให้กับลูกค้าด้วยนะครับในส่วนของรุ่น XLT เนี่ยจะมีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับพร้อมกับตัวของ ไฟตัดหมอกด้านหน้าให้กับลูกค้าด้วยนะครับผมตรงนี้ มาดูในส่วนด้านข้างกันบ้างนะครับด้านข้างนะครับเราใส่ในส่วนของคิ้วล้อนะครับขนาดหกนิ้วนะตัวนี้เป็นแบบเรียบนะครับผมสีดำด้านนะครับก็เพื่อที่จะให้มารับกับในส่วนของล้อแม็กนะครับผมล้อแม็ก อ่าตัวนี้นะครับเราทำการเป็นล้อแม็กให้ใหม่นะครับ ล้อแม็กนะครับจะมี ขนาดยี่สิบนิ้วนะครับก็จะเป็นซีรีส์นะครับยางอยู่ที่ สองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับผม อ่า ก็ตัวนี้นะครับก็จะมีออฟเซ็ตนิดนึงนะครับเพิ่มความเป็นอเมริกันให้กับลูกค้านะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างเนี่ยลูกค้านะครับก็สามารถที่จะเลือกแบบสติกเกอร์ได้นะอันนี้ลูกค้าเลือกมาเป็นชื่อนะครับแล้วก็บอยยังมีติดในส่วนของกันสาด สี่ชิ้นนะครับแล้วก็ฟิล์มเซรามิกนะครับพร้อมกับเบ้ากันรอยมือเปิดนะครับอันนี้ให้กับลูกค้าเลยนะครับ ด้านหลังด้านท้ายเองนะครับก็จะมีในส่วนของ roll bar เหล็กแขนยาวนะครับของ Outlander นะครับสีดำนะครับพร้อมกับในส่วนของตัวของ ข้อฝาถังน้ำมันนะครับ ให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ด้านท้ายเองนะครับก็จะมี ข้อไฟท้ายนะครับสีดำด้านนะครับเพิ่มลูกเล่นให้กับตัวไฟท้ายของเราแล้วก็จะ match กับในส่วนของไฟหน้านะครับ ด้านท้ายนะครับติดในส่วนของ แผ่นปิดฝากระโปรงท้ายนะครับที่มีอักษรคำว่า Ford นะครับทำสีดำแต่ขอบสีแดงนะแล้วก็ตัวของ Ranger เนี่ยบอยติดสติ๊กเกอร์นะครับสีดำให้กับลูกค้านะครับเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถของเรานะครับแล้วก็กันชนท้ายนะครับถูกเปลี่ยนใหม่นะกันชนท้ายนะครับอันนี้บอยใส่เป็นส่วนของ Outlander นะครับเป็นกันชนท้ายเหล็กนะแบบนี้เลยนะครับ ให้กับลูกค้านะครับ ก็เรียกว่า ชุดแต่งนะครับจัดเต็มให้กับลูกค้านะครับก็เรียกว่ารอบคันเลยทีเดียวนะครับ ก็ถ้าลูกค้านะครับที่สนใจ โปรโมชั่นรถยนต์ Ford นะครับก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นกับบอยได้นะครับเบอร์โทรศัพท์บอยก็เบอร์เดิมครับศูนย์ แปด หกนะครับ สาม สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง แปดนะครับหรือว่า add ไอ ดี ไลน์บอยตามเบอร์โทรได้เลยนะครับก็วันนี้ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้บอยด้วยนะครับเดี๋ยวบอยนำรถ แต่งสวยๆนะครับมาให้ชมกันอีกนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ